สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ มุมโปรดสตอรี่นะคะ วันนี้เรามาชมมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยกันค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สามารถทานได้ทั้งลูกดิบแล้วก็ลูกสุกนะคะ ผลดิบนะคะนำมาทำยำค่ะ สามารถแก้ร้อนได้นะคะ มีวิตามินซีสูงมากๆค่ะ สามารถนำไปแปรรูปเป็นมะม่วงกวนได้นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้จะเริ่มให้ผลผลิตเมื่อปลูกครบ 3 ปีนะคะ หลังจากที่ติดดอกออกผลนะคะ อายุวันได้ 50 วันจะต้องทำการห่อผลเพื่อป้องกันแมลงวันทองนะคะ ผลมะม่วงจะสุกเมื่อมีอายุ 115 วันค่ะ หลังจากที่เริ่มออกผลนะคะ เมื่อผลสุกจะมีสีเหลืองสวยนะคะ รสชาติหวานนะคะ นิยมรับประทานเป็นผลสุกนะคะ หรือว่าทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ยอดอ่อนของมะม่วงนะคะ สามารถ เป็นผักเคียงค่ะ กินกับเมนูลาบ หรือว่าเมนูซุปหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ ชมมะม่วงดกๆเลยนะคะที่ต้นค่ะ เปลือกของต้นมะม่วงนะคะ สามารถนำไปย้อมสีได้ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้นิยมปลูกกันทั่วหลายนะคะ เพราะว่าทนต่อสภาพอากาศได้ดีค่ะ ทนต่อศัตรูพืชได้ดีนะคะ ปกติมะม่วงน้ำดอกไม้จะไม่ค่อยมีศัตรูพืชนะคะ ดูแลง่ายโตเร็วค่ะ หลังจากปลูกนะคะ 3 ปีก็เริ่มติดดอกออกผลนะคะ เสียงรอบข้างก็จะดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ